กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง
ฮะพี่น้องสังเกตกรุ๊ป
โอกาส
<laughs> เท่ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็ยามเช้าพี่น้องฝนตกพลอยๆพี่น้องเอ้ย ตลาดน้อยก็มาส่งถึงที่พี่น้อง
แม่ต้ามันไม่พอเลยนะที่ฉันเปียก
ตลาดก็เป็นคนอื่นคนไกล
มาแม่นคนอื่นคนไกลลูกชายแม่ตาเองพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ตลาดบ่าวต้าพี่น้องมาส่งถึงที่
อยากได้หยังสั่งได้
เที่ยงหน้าน้อยอยากได้ยังสั่งได้เลย
มื้อนี้ก็สั่งปลานิล
อืม
เจ็ดโตแล้วก็ข้าวเปียก
แม่น ทั้งบ่มีเพิ่นก็สั่งข้าวเปียกผู้ เพิ่นนั้นนั้นอุดหนุนหลายมื้อนี้
มามา
ผักหอม ผักนาวหมักเล่น เนื้อหมู
เอาเจียวเขาคือบ่ใหญ่
ปลาแดกอะไรปลาแดกบ่
เฮ้ย
อันหมักแตง
เมนูตอนเที่ยงสำหรับสิเลี้ยงคนงาน
เจียวผัดบ่เอา
อืม
เอาไว้นะ
ดำนา
แม่นปลานิลเฮาก็
มันก็สิลาบซอยปลานิลแล้วก็ต้มข้าวเปียก
รับซอยปลานิลปลานิลก็สิบโต มาส่งถึงที่ถึงหม่องพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางลงมาก็ง่ายอยู่พี่น้อง
ทั่วเนี่ย
อืม อันนี้ก็ สาวจอยกับน้องแคทกับ หน้าที่มัดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ ทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลกกะ พ้นพลอยพลอย ไทยวะ
อะไรจักพัน
เนอะ เออว่า พี่น้องเอ้ย โอ้ ลกกะพี่น้อง บอกให้คือบอกเอาแบบนี้
โอ้ยซื้อให้แล้วอยู่เพื่อนก็มี
บอก อืม
แป้งของบ่มีกับ
พี่น้องเอ้ย ลูกเคยแม่ตากะสูตรแดงนะกะให้ซื้อกรุ๊ปมาให้ใส่ก็บ่ยอมใส่พี่น้องเอ้ย อ้าวแม่น้องมิ้นนี่ยังวะ <laughs>
เร็วเสือกันพ้น
เออเลี้ยวกับเสือกันผลมุนมัดว่าสั่น แม่น มันนี่ก็ยาวกับทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศพ้นสีพลอยๆลงมาพี่น้อง อืม แม่น บ่ฮ้อนเลยมื้อนี้ เย็น
แม่ต้าเอ้ย
เลย
สิต้มสิร้อยแล้ว
เออใจเย็นๆใจเย็นๆ
ทางประกาศนะจะจมสิต้มสิร้อย
ปาดพี่น้องเอ้ยกระยาดอกแม่ต้านี่สิมาเมาหมัดอย่างเดียว บ่ได้ลกได้มื้อนี้นะเห็น
ให้มันมันโลด
เพราะว่า
เมาลุก
เพราะว่าเบิ่งแน่ก้าน่ะเลยเนื้อละเนื้ออยู่นะ สิเมาอันมัดซอยสาวจอยกับน้องแคท สาวจอยก็มัดอย่างเดียวอีกสาวจอยนะก็ดิ
มัดพี่น้อง
มีคนมีโต้สวยเลยบ่ให้ทีมงานเตะดอกซะนะ
อืม แม่น นั่นแน่ผู้
ทีมงานเตะกับจักไปทางไหนยังบ่เห็นจักคนอยู่เดี๋ยวนี้
ไปหล่อน้ำหน้ามาละบอก
อืม โอ้ อัน คักแต่กรุ๊ปสละนี่แหละ เทะไปเทะพี่น้อง
เด่นกูหมู่เนาะ
เอ้ย
เพลงงามนั่นนี่เด้อกู
เออ มาแน่ลูกเคยนะกาบ่ยอมใส่กรุ๊ปแม่เฒ่า
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
ผมยอมสกรูปไม่เฒ่าไม่เฒ่าสกรูปมาให้กู
อืม แม่เฒ่าเอากรุ๊ปมาให้ก็บ่ยอมใส่พี่น้องเอ้ย ตากพ้น
ใช่แล้วนะหมด
ให้แน่ดอก
ไม่เฒ่าสกรูปมาให้นะโอ้ย
สู่แดดสู่พ้น
คือบ่ให้ลูกให้ค่ะ
ฮะ
คือบ่ให้ลูกให้
ให้ลูกไผ่ลูกไผ่มีอ่ะ
นี่นะ
<laughs> อ่ะไผ่ลูกไผ่ว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย
บ่ได้น้องก็เอาเอื้อยเป็นหยัง
เออ แม่นเช้าเยี่ยมถามไผ่ลูกไผ่ว่าซั่น ลูกชายมาว่านนี่ก็บ่หานเนาะสิถาม ลูกไผ่บ่ปากเราบ่หานถามซะ ปาดพี่น้อง แดดบ่นายอบผิวอืม
นักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึงเด้อ
นานโอ้ยเยี่ยม
โลกาพี่น้องเอ้ยหยากระแทบมันนี้
<laughs> ฝนตกกับบ่หนี้แม่นบ่
เออ
แดดออกกับบ่ปบสู่ตาย <laughs> สู่ตายว่าซั่น ป้าวีสู่ตายพี่น้องเอ้ย นักสอยกันหามหยาบสอยกันดึงเพิ่นว่าพี่น้อง อืมอันคำมันนั่นชุภาษิตเพิ่นยังนำมาใส่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ป้าว่าซั่น อืมควายบักตู้ซ้ำสินวลหญ้าเนาะ
ถือเลขผู้เดียวมัน
อืม ถึงเลขเพิ่นผู้เดียวเฮ้ย ซ้ำสินวลนะเจ้า ได้แจ้งมาน่ะ แจ้งมาแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนั่นน่ะ
แดดแล้วนะมันนี้
บ่แดดกะซ้ำนี่ก็พออยู่อยู่นะ
หนาวอ่ะติ แต่ตอนนี้มันหนาวกว่าจะกะ
แม่นแล้วเพิ่นยังท่านได้เปียกเนาะ
ป้องป้อง มึงเบิดท่ายังได้น่ะกินแม่เอาเลย
มันใหญ่จ้อยนะเราบ่สู้แล้วกันฝนตกนี่เรายอมแล้วว่ะ
แล้วถามอยู่เมื่อเช้านี่ไปอีกบ่แล้วเราอ่ะ ไปว่ะโอ้ยเรา
อืม พี่น้องเอ้ยกาตานี่โอ้ยหญ้าหลายแท้นี่นะทางกลางนี่
เพิ่นนั่นเพิ่นน่ะบ่มีหยาเพิ่นน่ะ
หน้านี่มองคอยลูกแล้วนะเดี๋ยว
อืม แม่น มันปนกันเนาะ นั่นได้กับยาดอกพี่น้องเอ้ยอดเอาปีนี้นะ
หามันก็บ่แพ้เฮาดอก
อืม ปีนี้นะอดเอาว่าซั่นปีหน้านะจังได้ก็ง่ายง่องโลด
นี่กินยังนะเล่
<laughs> ปีหน้าแก้มือใหม่พี่น้อง มือได้สิวานก้าไหลโทษน้ำแม่ตามาจัดการน้ำกับกับอันสาวหลา
วุ่นวุ่น
สิสอนแม่มันซ้ำสอนลูกหัวขึ้นนั่นแต่น้ำโลนะ
มัมน้องมิ้นซื้อยังวะ
บ่ได้สอน สอนยังพี่น้องสอนในหยา
น้องมิ้นได้ยังหำน้องมิ้นก็เอาวุ่นนะ
อืม สอนในหยาขึ้นพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่ได้สอน นึกว่าเพิ่นสิบ่หลาย
หมอเอาเลย
เพิ่นว่าจนผ่าครึ่งหยาแท้หยาว่า
บ่เอายัง เป็น
โพดโพ แกะทิมแล้วนะเสือย่างนะแม่น้องมิน
ยังไม่ให้แม่กินเนี่ยหวานๆ
อ้าว แม่ลูกหกอยากกินหวานๆ
อยากกินหวานไก่เพิ่นมาเอา
<laughs> หน้าขนมกะ
กินหวานไรกับ กินอัน
ป้าดพี่น้องสาวจอยนำ
นั่นก็พี่น้อง
นำกะ <laughs> เตะกะพี่น้อง
เออก็ให้สงสารแม่ม่านในภาษาติงเนอะ
ลูกโคกสงสารไม่ม่านนี่
อืม
อันนี้กับม่านคือกัน
อ้าว สลากะม่านมาเลยน่ะอ้าวพี่น้องม่านบ่ออกจักเถื่อ ม่านบ่ได้จักเถื่อเห็นม่านเตะเฮิง <laughs> เห็นม่านเตะเฮิงบ่ได้จักเถื่อ
มาแม่สู้ได้เล็กน้อยนะไปว่าแล้วเร็ว
อืม
อย่าไปนั่งซ้อนกัน
อืม
ยังไม่ได้นั่งฟัง
อืมป่าว่าพี่น้อง
งามๆหน่อย
อืม เพิ่นอันนั้นเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้มาบ่
เมื่อยแห้งมือว่านเป็นหลากเหนียงช่องดอกสามดอกขึ้น
อ้าว
โอ้เป็นแบบตา
เมื่อยแห้งว่าจ้ะ
ไปสอนบ่ สอนบ่เนี่ย
อันยังในสวนหนองดำๆน่ะ
ตี
ปิ้งบ่ มัดรถแล้วเจ้า
<laughs> อืม กะมัดเฮ้ย
เพราะว่า มัดรถแล้วเจ้านี่ บ่งาม บ่งามกับมันเป็นมัดเลยก็
อืม
ว่านี่นะเขาจะมัด
พี่น้องนางจ่อยเพิ่นก็มัดกะงามได้พี่น้องเอ้ย
ก็พี่น้อง
อืม
แล้วก็ไปกบลกหน่อย
ผัวบ่มาบ่มื้อนี้นางจ่อย
บ่ได้มา
นั่นแน่นานแล้ว แน่นานแล้วบัดถ่าดราม่าแต่ผัวเขาบัดบันลูกชายอันเมตาอันโสดๆแล้วบ่บ่สนใจ มื้อนี้รถ
เออ
พวกเขาคือเป้าหมาย
ลูกชายเมตารถ อืม
ลูกตาไม่ตากับผมมากพี่น้อง
ลูกชายเมตาบ่มามื้อนี้งอก บ่แม่นหยังดอกว่าซั่น
บ่ค่อยจ่อย
ขึ้นละอายอันสาวจ่อยบ่อัน
เขาคือเป้าหมายเฮ้ยกล้าลงเทได้มาเอื้อยนี่ล่ะ
อืม
พวกเขามันมีประสบการณ์ผู้บ่าววัยรุ่นแล้วมันบ่มีประสบการณ์
นี่แหละ
อืมสิแม่น ย่านอยู่
สอนงานเพิ่นว่า
น้องแคทเห็ดบ่อนทอบกะอะไรพี่น้องเอ้ย ทอบง่าย ลูกชายแม่ตามานี่นะก่อนสิบ่ได้มานะ ไทยหุดนา สั่นก็มาคือเก่า
เพราะว่า
หนึ่งมาสองมาน่ะก็เคินซะจอยแน่
อืม
<laughs> เคินน้ำซาจอยบ่อัน บ่ห้ามว่าซั่นโอ้ย
เอ้ย พาท่านผู้ส้มลบเด้อ คอยบ่ได้มาเท่าไหร่
<laughs> ฮัลโหลพี่น้องเจ้าแคทแน่พาท่านผู้ชมลบว่าซั่น
คอยไม่เชื่อเท่าไหร่คอยมาอยากมา
<coughs>
มันยอด อย่าขึ้นมาสิ
อืมมัดกะนางกับผู้ดีดำ
ก้อยนะคันคันคันบ่ให้นางตั้งเลยให้นางนั่นนี่
ถ้าจอย ขั้นหวานขั้นขั้นหวานนั้น
โอ้
อันพวกเขาคือเป้าไม้บาดลูกไส้แม่ตามมาขายตลาดคือบ่เห็นอันนั้น
นั่งนั่น
อ่าเข้าเข้าทานนะพี่น้อง
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เป่าเก้าใช่
พัน พัน
ผู้ว่าเก้านะ
ไหมป้าตั้งแล้วนางคุกเขาไว้นั่นนี่
อืมบาดลูกไส้อันแม่ตาอันนั้นผู้มาขายตลาดน้อยนั่นผัวเขาได้นั่นน่ะ
พวกเขาก็
หัวเขานั่นแหละ
คือบ่ทักทายแน่
ยา บ่แมนพวกเขาก็สร้างนางว่าผู้แห้งผู้เบาเก่านางบ่
นั่น
ว่าเก้า
มาก
อ้าวผู้บ่าวเก่าก็บ่มักบาดนี้พี่น้อง
ผู้ว่าเก้า
บ่เอาของเก่าอีกแหละ
เอาคือครับพี่น้อง
เอาอยู่สั้นด้วยนะ <laughs> เอาอยู่สั้นพี่น้องออกมาห้องบ่ทักทาย
เว้ยกับน้องค่ะ เป็นเป็นผู้บ่าวเก่ากับอัน
ข้าวประทานพี่น้อง
เป็นผู้สาวเก่ากับอ้ายแล้ว
ลืมทาน
ดีนะ
เนาะ
ทำมาสวยแท้
อืม หัวหน้าปก ลงมาอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
อืม ฝนมันเศร้าตกเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ อย่าให้มันหยุดอยู่ตอนนี้นะขึ้นกินข้าวจังตกอีกแห้งๆแล้ว <laughs> แม่น
ทำไมมีน้ำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
น้ำพ้นแค่แน่ดอกเนาะอันพ้นตกอัน
โอ้ยเสียดายเสือเด้
ไป
ไม่แวม มาลกกะ
เอา <laughs> เสียดายเสือมาลกกะเอาอาจารย์พี่น้องเอ้ย
เสือใหม่ๆก็แหละ
ไอ้ดินก็มา
มาดำหน้าซอยเจ้าวะสัน
อืม นำนาสวยเจ้า นำนาได้กะบ่ได้
ว่า เอามาทำกันได้
มาหวังเฮากินข้าวนี่ หวังเฮาลงมากินข้าวนี่ อืม
คือที่สาวน้ำกันอยู่อะสะ
มาหวังเฮาลงมากินข้าว
ว่า ว่าหลาย
นั่นแหละคนนอกสายตามาแต่หกโมงแต่บ่เห็น
<laughs>
เป็นคนนอกสายตาอีกแหละ
คนนอกสายตาว่าซะพี่น้อง
ว่านี่เด้ประตอดน่ะนะเฮาเฮาอยู่ทางหลังเพิ่นอ้าวอีแหล่มันไปทางใดแหละสนะ
โลกะคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ดำดอกกะบ่ได้ลาย
อยู่ทางหลังเพิ่นนี่ได้เพิ่น
มื้อนี้เป็นมื้อโลกะมื้ออื่น
น้อยลงมาแล้วหอดหาซิปแล้ว
มื้ออื่น
ฮอดแล้วค่ะ
ฮอดแล้ว มื้ออื่นเป็นมื้อดำหรือทางโลกทางดำบ่มื้อนี้
อ๋อ
เออทางโลกทางดำ
เด้นี่แถวนี่นะมันก็มีหน้า
อืมพี่น้องทางโลกทางดำว่าซะพี่น้องเอ้ย
เก้าเก้าก็มี
ข้าเก่าก็มียังแล้วบ่ได้ไทยท่านได้ไทยดอก
ตอนบ่ายจังดำ
อืม
บอสจะหน่อยให้บักซินมาไทยนี่
เอ้า
น่าบก
อืม เอาพวมหน้ามาใส่พี่น้องเอ้ย
บกง่ายดอกนี่
แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรแหละพี่น้องเอ้ยแม่ตาสิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้อพี่น้องแล้วก็ช่องแม่ตานำพี่น้อง
สมควรนี่แม่ต้า อืม ส่องไปอีกส่องร้านสาวนะ
ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้าสบายดีช่องน้องอ้ำแน่